น้ำพระทัยอันเปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตาอันหาที่เปรียบมิได้ จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงเอาพระราชฤทัยใส่ ดูแลทุกสุขของราษฎร นับเป็นบุญของชาวไทยยิ่งนัก และด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ในการแก้ปัญหาที่พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทย ย่อมเป็นที่ประจักษ์ชัด และเป็นที่ซาบซึ้งใจแก่ราษฎรทุกครั้ง ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่เสด็จพระราชดำเนินช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากในท้องถิ่นทุรกันดารของประเทศ ส่งผลให้ราษฎรชาวไทย มีความสุขที่ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดังเช่น เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมราษฎรยากจนหมู่บ้านเขาเต่า ใกล้ๆพระราชวังไกลกังวลอยู่เสมอ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านนั้น ก็ได้มีพระราชดำริครั้งแรก ในการส่งเสริมอาชีพหัตถกรรม ทรงชักชวนให้หญิงชาวบ้านเขาเต่า หัดทอผ้าฝ้ายขาย ซึ่งตั้งเป็นโครงการการทอผ้า กิจการนี้ นับว่าเป็นพระราชกรณียกิจแรกทางด้านการส่งเสริมอาชีพหัตถกรรมแก่ราษฎร และลำดับต่อๆมา ทรงสนับสนุนและส่งเสริมอาชีพราษฎรในภาคต่างๆให้เป็นที่แพร่หลายอย่างภาคกลาง ที่จังหวัดเพชรบุรี ทรงช่วยเหลือกลุ่มแม่บ้านชาวหุบกระพง ให้มีรายได้เพิ่มเติม จากการประดิษฐ์หัตถกรรมจากป่านสอนนารายณ์ หรือแนวความคิด ให้ประดิษฐ์ดอกไม้ไทยต่างๆด้วย และจังหวัดอ่างทอง เมื่อยามที่ประสบปัญหาน้ำท่วม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด อาชีพเดิมการเผาอิฐของราษฎรไม่สามารถดำเนินการได้ ไรนาเสียหาย ทรงมีพระราชดำริว่า ตุ๊กตาไทยแบบที่เรียกว่า ตุ๊กตาชาววังนั้น ที่เห็นตั้งแต่สมัยทรงพระเยาว์ ซึ่งได้สูญหายไปนาน น่าจะกลับมาฟื้นฟูใหม่ ช่วยสืบศิลปะหัตถกรรมแบบโบราณของไทยด้วยอีกอย่างหนึ่ง จนเกิดเป็นโครงการปั้นตุ๊กตาไทย นี่เพียงน้อยนิด ที่เห็นประชาชนทั่วประเทศ ปลาปลื้มตื้นตัน คอยชื่นชมพระบารมีอันเปี่ยมล้น และยังตั้งตาคอยเมื่อพระองค์เสด็จออกไปเยี่ยมเยียนราษฎร อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทุกครั้งไป พวกเราชาวไทยนั้น โชคดีที่สุดแล้ว ที่เกิดมาอยู่ใต้ร่มพระแม่ของแผ่นดิน ผู้นำของสตรีที่อยู่ในทศพิธราชธรรม มีสิริโฉมงดงามหาที่เปรียบมิได้ พร้อมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันท่วมท้นและทั่วถึงราษฎรไทยทุกหย่อมหญ้า เห็นแล้วว่าเมื่อเสด็จไปครั้งใด ก็จะทำให้ราษฎรรู้สึกซาบซึ้ง ถวายให้ท่านได้หมด ไม่เว้นแต่ชีวิต เพราะพระองค์ท่านชี้นำทางให้ทุกชีวิตที่กำลังจะหมดหวัง กลับมาสว่างสดใสได้ ดังเช่นความรู้สึกประชาชนคนหนึ่ง ที่มีความทรงจำเรื่องการรับเสด็จอย่างไม่รู้ลืมที่เมืองฉะเชิงเทรา
มีความภูมิใจที่พระองค์อ่ะ เอ่อเป็นแม่เป็นแม่ของชาติจริงๆทรงให้ชีวิตแก่ประเทศไทยนะท่านเดินสามรอบอะนะอุโบสถอะพวกเราก็อยู่รอบโบสถ์นั่นน่ะแต่ละครั้งที่เราท่านท่านเดินมาถึงเราอะท่านก็จะยิ้มกับเราทุกคนก็มีความรู้สึกว่าท่านยิ้มกับเรามีความรู้สึกอู้บอกไม่ถูกมันมันปลื้มเหลือปลื้มอ่ะที่ไปนั่งอยู่ข้างหน้าแต่พอเสด็จใกล้ๆเข้ามา <laughs> พูดไม่ออกพูดไม่ออกมันมันตื้นมันจะร้องไห้แต่แต่ก็ดีใจเสด็จมาก็เอาผ้ารองรอยพระบาทให้ประทับบนผ้านั้นแล้วก็เก็บเอาไว้สักการะบูชาอาจจะเอาวางไว้บนแท่นพระด้วยเนี่ยคนไทยตัวเราเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นมานะต่อหน้าเรานะนะเรายินดีเลยเอาแลกด้วยชีวิตเรายอมเราไม่ได้หวังหรอกว่าเราจะได้อะไรแต่มันมันเป็นอย่างนั้น
ในมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา นับเป็นวาระพิเศษยิ่ง ที่ปวงประสงค์นิกรต่างปลาบปลื้มปิติยินดี ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ซึ่งแม้แต่ชีวิตทุกคนก็พร้อมจะพลีถวาย ด้วยความจงรักภักดียิ่ง และจักเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอดไปขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ในนามประสงค์นิกรภาคกลาง ยี่สิบห้า จังหวัด